เฮียเอี๋ยว ประธานบริหารบริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด ตระหนักถึงความปลอดภัยของพนักงานและส่วนรวม นำรถตัวหนอนพ่นไอน้ำ ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย ภายในโรงงาน ที่บริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด ซอยองค์การสะพานปลา ถนนท้ายบ้าน ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองสมุทรปราการ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง ทางบริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด นำโดยเฮียเอี๋ยว สุดใจ จิรยาภากร ประธานบริหารบริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด ประธานกกตร สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ และนายศิรภพ จิรยาภากร รองประธานบริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด จึงได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของพนักงานและส่วนรวม โดยได้ดำเนินการนำรถตัวหนอนพ่นไอน้ำขนาด สี่ร้อย ลิตร ลุยฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย บริเวณโดยรอบบริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัดทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจและคุณภาพชีวิตให้แก่พนักงาน และส่วนรวมในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฮียเอี๋ยว สุดใจ จิรยาภากร ประธานบริหารบริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด ประธานกกตร สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการได้กล่าวว่า สืบเนื่องจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ย้อนกลับมาระบาดอีกเป็นรอบที่สอง ซึ่งทางบริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัดมีพนักงานจำนวนมาก จึงได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของพนักงานและส่วนรวม จึงได้ประสานไปยังสำนักงานเทศบาลตำบลแพรกษานำรถตัวหนอนพ่นไอน้ำขนาด สี่ร้อย ลิตร และน้ำยาวินดีซีฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย มาดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บริเวณโดยรอบทั้งอาคารตัวโรงงาน อาคารที่พักเพื่อความปลอดภัย โดยบริษัทโคมอสเป็นโรงงานปิด หลังจากพนักงานเลิกงานแล้วไม่สามารถออกไปด้านนอกโรงงานได้ โดยทางบริษัทได้จัดที่พักไว้ให้สำหรับทุกคน โดยทางบริษัทโคมอสได้กำชับให้คณะผู้บริหารและพนักงานทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ทางบริษัทโคมอสยังได้เตรียมน้ำขิงสมุนไพรไทยเพื่อสุขภาพมาบริการให้กับพนักงานทุกคนร่วมรับประทานกันในเวลาเข้างานและเลิกงาน
และทุกคนไม่ว่าเชื้อชาติใดสัญชาติใดก็ติดโควิด สิบเก้า ได้ กลัวที่โรคอย่ากลัวที่คน ช่วยพวกเราโดยการดูแลตัวเอง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนวิธีป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า และนะคะ
สืบเนื่องจากว่าโควิดได้ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สองทางโคมอสเนี่ยเรามีพนักงานจำนวนมากเราตระหนักถึงความปลอดภัยของพนักงานและของส่วนรวมเลยได้ ให้รถทางเทศบาลมาพ่นน้ำยาเพื่อฆ่าโควิด เราทำทั้งหมดทั้งอาคารในโรงงานและที่พัก เพื่อความปลอดภัยกับพนักงานของเรา และโรงงานเราเป็นโรงงานปิด เพราะนั้นแล้วการที่พนักงานจะออกจากโรงงาน เราจะ มีที่พักให้โดยพนักงานไม่ต้องออกไปข้างนอก และอีกประเด็นหนึ่ง น้ำขิงสามารถ ช่วยให้ลดความเสี่ยง เราเลยจัดบริการให้พนักงานทั้งเช้าทั้งเย็นทุกคนก่อนเข้างานและเลิกงานต้องดื่มน้ำขิง และในสิ่งที่เราทำณวันนี้ เพื่อป้องกันให้ภาพรวมส่วนรวม ได้รับผลประโยชน์ด้วย และทางโคมอสตระหนักถึงเรื่องนี้ อย่างมาก เพราะจะได้ช่วยให้สังคมได้ดีๆขึ้น และลดการอันตรายจากเชื้อโควิด
ทีมข่าว เออี ซี ทีวี Channel ราย
ในรอบใหม่นี้ครับ